คันนี้นะครับมาเสริมเพลาลอยนะครับบรรทุก สี่ ตัน ห้า ตัน สบายๆนะครับด้านหน้านะครับเป็นล้อแท้ Lenso นะครับ ดี วัน เอส แอล ขอบเงาก้านลึกๆเลยนะครับพร้อมกับยางคุณภาพนะครับ สอง สาม ห้า ห้า สิบ สิบแปด ข้างหลังล้อแม็กนะครับเป็นล้อของ Lenso เหมือนกันครับตัวนี้เป็นใจแอนนะครับตรงรุ่นนะครับบรรทุกได้ ห้า ตัน เป็นล้อเงานะครับกัดก้านลายเวลนะครับรัดกับยางคุณภาพนะฮะ สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า อาร์ สิบห้า เอ็กซ์ ซี ดี ทู บรรทุก ห้า ตันสบายๆเพลาเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นเพลาโปรมี เอ บี เอส นะครับแล้วก็มีสายเบรกมือแท้ให้เรียบร้อยนะครับ
Audio Jungle.
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้อยู่กับผมแม็กร้านค็อกพิทมอเตอร์ไทยจันทบุรีอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราอยู่กับรถ Isuzu All New นะฮะหัวเดี่ยวคันนี้นะครับมาเสริมเพลาลอยนะครับบรรทุก สี่ ตัน ห้า ตันสบายๆนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าคันนี้ทำอะไรกับเราไปบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยฮะในส่วนของรถนะครับก็เป็น Isuzu นะครับ All New สองพันยี่สิบ เครื่อง สามพัน คันนี้นะฮะมาทำเพลาลอยนะครับตัวนี้เลือกเป็นเพลาโปรแต่ว่าเราไปดูสเต็ปด้านหน้าก่อนนะครับว่าตัวนี้ลูกค้าใช้เป็นของอะไรนะฮะโอเคด้านหน้านะครับเป็นล้อแท้ Lenso นะครับ ดี วัน เอส แอล ขอบเงาก้านลึกๆเลยนะครับพร้อมกับยางคุณภาพนะครับ สอง สาม ห้า ห้า สิบ สิบแปด พีซ่า Make in Thailand ยางตัวนี้เป็นแบรนด์ไทยส่งทำส่งออกนะครับในส่วนของข้างหน้านะครับโหลด หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วนะครับโหลด หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วนะครับผมใส่สตาร์ทปรับเกลียวให้เพื่อนๆเรียบร้อยเลยนะฮะดูครับดูงานครับงานโคตรสวยครับผมว่าสวยนะสวยงามดูทรงครับทรง อ่า เงาวิบวับนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของข้างหลังครับข้างหลังตรงนี้ล้อแม็กนะครับเป็นล้อของ Lenso เหมือนกันครับตัวนี้เป็นใจแอนนะครับนะฮะเป็นใจแอนตรงรุ่นนะครับบรรทุกได้ ห้า ตัน ตรงเนี้ยเป็นล้อเงานะครับกัดก้านลายเวลนะครับรัดกับยางคุณภาพนะฮะ สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า อาร์ สิบห้า เอ็กซ์ ซี ดี ทู บรรทุก ห้า ตันสบายๆเพลาเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นเพลาโปรนะครับเพลาโปรตัวนี้เป็นเพลาโปรมี เอ บี เอส นะครับแล้วก็มีสายเบรกมือแท้ให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องตัดต่อนะครับแล้วก็ตั้งเบรกอะไรให้เรียบร้อยเลยสวยงามครับอ่าเป็นไงฮะโอ้โห แหลมนะสวยครับแหลมแหลมแหลมในส่วนของข้างหลังนะครับก็จะเป็นแหนบ สิบหก มิลสายย่อ สิบหก มิลใส่ตรงเต็งสั้นนะครับโอ้โหสวยงามนะครับเต้าแหนบมีให้พร้อมสกีบกมีให้พร้อมนะครับแจ่มสุดๆดูครับกี่นิ้วสอดเพื่อนๆดูฮะนี่ ห้านิ้วสอดฟิตๆนะครับในส่วนของข้างหลังนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูของข้างหน้าครับข้างหน้าก็ห้านิ้วสอดครับ โอ้โหอย่างแหลมครับอย่างแหลมนี่ฮะโอ้โหสวยไหมผมว่าสวยนะครับเพื่อนๆอ่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ดูคลิปผมอยู่นะครับก็อยากจะทำรถสายบรรทุกนะครับก็ติดต่อผมได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพาโปเพา ที ซี พี วาย นะครับมีให้ครบนะครับมีให้เลือกหลากหลายนะครับอยากได้แบบไหนนะครับสายย่อนะครับไม่ย่อบรรทุกกี่ตันเข้ามาปรึกษากันได้ครับผมให้คำแนะนำนะครับเน้นของดีมีคุณภาพนะฮะนึกถึงผมนะฮะหมวยออโต้ไทยจันทบุรีนะครับโอเคครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับมีอะไรก็โทรมาหาผมได้เลยครับศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง เก้า สาม ห้า หก สองครับสวยๆครับแลมแลมครับโอ้โหโอเคนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ